ตบ จบ สวย ในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
ก็วันเกิดจริง ๆ แล้ววันเกิดปีนี้คิดว่าจะเป็นแบบว่ากินข้าวกันแบบว่าอืมไม่กี่คนแต่ว่าพอชวนไปชวนมาเนี่ยคือกันชวนไปหลายคนแต่ว่าเขาไม่เขาไม่ยอมตอบรับว่ามาหรือไม่มาเราก็คิดว่าไม่มาไม่ว่างกันอะไรเงี้ยแต่พอพอถึงวันจริงก็ขอบคุณมากๆทุกคนเพื่อนทุกคนเลยครับที่มากันเยอะมากๆครับดีใจมากๆปกติแล้วกันเวลาวันเกิดเนี่ยกันชอบไปแบบว่าไปทะเลอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างก็เลยมากินข้าวที่กรุงเทพพอมีกินข้าวมีกินข้าวที่กรุงเทพเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้ชวนเพื่อนๆที่ไม่สามารถจะแบบเดินทางไปแบบว่าต่างจังหวัดได้อะไรเงี้ยครับปีนี้ยี่สิบสองครับ
จ้า
เอ่อที่เราคิดไว้ในใจว่าเรายี่สิบสองใช่ใช่ถ้าโลกแห่งความจริงปีนี้สามสิบเอ็ดอะครับปีนี้เราได้ซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่มีอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำแล้วก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้นมากๆอะไรเงี้ยครับใช่ตั้งเป้ายังไงเหรอครับก็น่าจะทำงานในวงการไปเรื่อยๆครับแล้วก็หางานอย่างอื่นด้วยที่เราชื่นชอบก็ตอนนี้ก็ทำเอ่อแบรนด์เสื้อผ้าของกันเองครับก็ชื่อว่าแบรนด์เจนเต้มาทำด้วยก็มาทำใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ในวงการบันเทิงก็ยังทำต่อไปครับเพราะว่าชอบอะไรเงี้ย
ที่เราคิดไว้ใจ ให้อะไร
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าเคยเขาเคยพูดแล้วว่าจะเป็นแบบว่าของที่แบบของที่ใช้ในบ้านอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้บ้านเรายังไม่เสร็จอะไรเงี้ยใช่
อ่ะเรา request ได้เลยค่ะตอนนี้เราอยากได้อะไรเป็นพิเศษจากเบบี้ออฟ request เลย
หลายอย่างเลยครับตอนนี้
อาทิเช่นอาทิเช่นบอกเลย
โซฟาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ชอบแบบไหนคะแบบมินิมอล
เดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะมินิมอลครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าสรุปออกแบบออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นตัวไหนอะไรเงี้ยใช่
อยากได้โซฟาเนาะ
ครับ
ก็คือมัดรวมเป็นชิ้นเดียวขึ้นมาใหม่ <laughs>
เอ่อก็ได้แล้วแต่แบบปีเอาจริงๆแล้วแต่แบบปีให้หมดได้หมดเลย
แล้วปะปีเขาแบบพูดเองบ้างไหมคะแบบว่าเออพูดจริงเล่นจริงหรือว่าให้แน่นอนไม่ชัวร์
ก็ต้องรอดูครับว่าจะให้หรือเปล่าเพราะน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยอ่ะใช่กว่าจะเสร็จอะไรเงี้ย
อาจจะต้องซื้อผ่านสื่ออาจจะได้เป็นแฟนคนดัง
จริงเหรออย่าลืมนะแบบปี
โซฟา
<laughs> ครับ
แล้วเขามีอวยพรอะไรให้เราพิเศษพิเศษไหมหรือว่ายังไงบ้างเออ
เอาจริงๆยังไม่ได้แบบว่าอวยพรอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยแต่วันเกิดเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วกันไม่ปะปีกับกันไม่ค่อยแบบว่าเออมันมามาพูดว่าเอ้ยอวยพรให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรชิวๆไม่แบบ
เออใช่ใช่ไม่ได้แบบใช่ไม่ได้
ตีกันตีกัน
เออไม่ค่อยตีครับ
แต่งอน
งอนมีบ้างครับ
เอ้ยแล้วงอนอะไรเอ่ยตอนนี้
ก็แล้วแต่ตอนนี้แต่ช่วงนี้ไม่มีงอนแต่ว่าเมื่อก่อนอะก็มีงอนบ้างอะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้ก็ต้องง้อ
อืมส่วนมากครับปะปีก็จะใช่เข้ามาคุยใช่ก่อน
อ่ะพูดถึงงาน ด้วยกันยังไงบ้างไหมเอ่ยหลังจากนี้เออซีรีส์
อะไรนะครับ ได้ครับ หลังจากนี้ซีรีส์ก็ตอนนี้มีถ่ายทำอยู่ครับก็เรื่อง Leap Day วันแก้ตายครับเล่นกับเอ่อน้องปานดิวแล้วก็ปอนนะครับใช่
ด้วยเนาะ
fan meet ใช่เดี๋ยวก็จะมี fan meet ครับ
เดี๋ยวนี้
เร็วๆนี้ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเบบีเนี่ยอยู่กับกันกับปะปีมานานมากก็ขอบคุณมากๆที่ที่ทุกครั้งเวลาเราไปงานหรือว่าเราไปที่ไหนก็เขาก็มา support เราตลอดอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับ
แล้วยืนยันว่ากับยี่สิบสองเนาะ
ใช่ครับ
ตลอดไป
ก็อยู่อยู่ตลอดไปเลยครับ